โอมชานติ วันนี้วันที่ 30 เดือนเมษายนปี 2023 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ 17 เดือนพฤศจิกายนปี 1994 หัวข้อของเมอรีในวันนี้ การมาเป็นผู้ที่หลุดหายเข้าไปในการมีประสบการณ์กับทุกๆคุณธรรมและพลัง คือการมีโชคแห่งความสุข วันนี้บับดาดาผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรักกำลังเฉลิมฉลองการพบปะกับลูกๆของท่าน ผู้ที่เป็นตัวแห่งความรัก พ่อมีความรักอันลึกล้ำต่อลูกๆและลูกๆก็ยังมีความลึกล้ำในความรักต่อพ่อ เส้นเชือกแห่งความรักนี้ดึงลูกๆมาที่นี่และมันก็ยังดึงพ่อมาที่นี่ด้วย ลูกๆรู้ว่า ความรักของพระเจ้านี้นั้นให้ความสุขมากมายอย่างไร เมื่อลูกนั้นเริ่มดูดซับอยู่ในความรักนี้แม้แต่เพียงวินาที ลูกนั้นลืมความทุกข์หลายๆชนิดทั้งหมด แล้วลูกก็จะเริ่มแกว่งไกวอยู่ในความสุขเหนือสัมผัส ลูกนั้นมีประสบการณ์นี้ ลูกนั้น มีประสบการณ์นี้ไม่ใช่หรือ บัพดาดากำลังดูว่าในเรื่องของ โลกข้างนอกลูกดวงญาณแล้วแสนจะธรรมดา แล้วโชคของลูกนั้นก็ยังแสนจะสูงส่ง ตลอดทั่วทั้งวงจรไม่มีดวงญาณศาสนาดารามัตมาหรือมหาตมะดวงญาณที่ยิ่งใหญ่จะได้รับหรือ สามารถได้รับโชคเช่นนั้นได้ ดังนั้นลูกนั้น ธรรมดาอย่างสุดๆแล้ว ลูกนั้นก็ยังยิ่งใหญ่และก็สูงสุดด้วย บับดาดารักดวงญาณที่ธรรมดาธรรมดาบับดาดารักดวงญาณธรรมดาธรรมดาทำไม พ่อเองนั้นได้มาในร่างกายธรรมดาธรรมดาท่านไม่ได้มาในร่างกายของราชาหรือราชินีบาบาไม่ได้มาในร่างกายของราชาหรือราชินี ท่านนั้นไม่ได้มาในร่างกายของ ดวงญาณ มหาตมะ หรือมหาตมะ ท่านนั้นมาในร่างกายธรรมดาธรรมดาและลูกๆนั้นก็มา ก็อย่างแสนจะธรรมดาด้วย แม้นอภิมหาเศรษฐีในวันนี้ก็ธรรมดา แม้นมาอภิมหาเศรษฐีในวันนี้ก็อยู่อย่างธรรมดาธรรมดาลูกๆนั้นธรรมดานั้นมีความรู้สึก ถึงศรัทธาและมี ความรักในการศรัทธาอย่างสุดซึ้ง และพ่อก็ต้องการลูกๆด้วยความรู้สึกศรัทธาอย่างสุดซึ้งเช่นนั้น พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นภาพลักษณ์แห่งความสำเร็จที่ง่ายดายโดยการรับใช้พร้อมๆกันกับคำพูดและความคิดของลูก ขอให้ลูกเป็นภาพลักษณ์แห่งความสำเร็จที่ง่ายดายโดยการรับใช้พร้อมๆกับคำพูดและความคิดของลูก เช่นเดียวกับการรับใช้ด้วยคำพูดให้รับใช้ด้วยความคิด พลังความคิดเช่นกันคือ งานรับใช้ที่เต็มไปด้วยพลังสุดท้ายเมื่อลูกรับใช้ด้วยรูปรวมของการรับใช้ด้วยความคิดและด้วยคำพูดก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายลูกจะได้รับ ผลสองชั้น มีไม่กี่คนผู้ที่รับใช้ด้วยคำพูดแต่ขอให้ คนอื่นๆทั้งหลายผู้ที่ดูแลทุกสิ่งและผู้ที่มั่นหมายอยู่ในงานอื่นๆรับใช้ด้วยจิตใจของเขา ด้วยการทำเช่นนี้ของลูกบรรยากาศก็จะยกยุก ให้ลูกแต่ละคนเข้าใจฉันจะต้องรับใช้ โดยการทำเช่นนี้ของลูกบรรยากาศก็จะเต็มไปด้วยพลังและเป็นงานรับใช้สองชั้นก็จะเกิดขึ้น คติพจน์ในวันนี้ ให้คงอยู่ อย่างนั่งอยู่บนที่นั่ง ของสภาพที่สม่ำเสมอและมั่นคงตลอดเวลาแล้วลูกจะคงอยู่อย่างไม่หวั่นไหวและมั่นคงตลอดเวลา ให้นั่งอยู่บนที่นั่งของสภาพที่สม่ำเสมอและมั่นคงตลอดเวลาแล้วลูกก็จะคงอยู่อย่างไม่หวั่นไหวและไม่สั่นคลอนตลอดเวลาอัจฉะโอมชานติ